สวัสดีค่ะ ชาวราศีมิถุนนะคะ ชาวราศีมิถุน คุณอยู่ในช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ณรีลดาทาโร่ทายชะตาค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาดูดวงนะคะ งานเงินความรักดวงทั่วไปนะคะ ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ สำหรับชาวราศีมิถุนนะคะที่ เอ่อรู้นะคะว่าเกิดในลัคนานะคะของราศีมิถุนนะคะ ก็สามารถนะคะที่จะดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ บางทีเนี่ยช่วงวันเกิดเราเกิดในราศีมิถุน แต่ว่าลัคนาสถิตนะคะ ไม่ได้อยู่ในราศีมิถุนอาจจะอยู่ในราศีอื่นก็ได้นะคะ ถ้าใครที่ไม่รู้นะคะ สามารถที่จะฝากข้อความนะคะไว้ในคอมเมนต์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ณรีนะคะจะหาลัคนาราศีลัคนาสถิตให้นะคะ เราสามารถที่จะดูลัคนานะคะ ควบคู่ไปกับราศีได้นะคะ เพื่อความแม่นยำมากขึ้นนะคะ แต่สำหรับอาจารย์นะคะ อาจารย์ดูทั้งสองอย่างนะคะ แล้วก็เอ่อลัคนาเนี่ยน่าจะมีความแม่นตรงนะคะ อาจจะแบบเป็น หกสิบ นะคะ ราศี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะคะ อ่า ก็สามารถดูควบคู่กันได้ โอ้ มิถุนคะ The World มานะคะ อืม ไพ่จบดีงามมากนะคะ อาจารย์ขอไพ่พลังงาน สาม อย่างนะคะ สามใบ ขอเป็นไพ่บัตเตอร์ไฟนะคะ ผีเสื้อพยากรณ์นะคะ ขอสามใบว่าพลังงานในเดือนนี้ของชาวราศีมิถุนเป็นยังไงบ้าง New Exercise โปรแกรมด้วยนะคะ อืม New Career โอ้ <laughs> มีคนเปลี่ยนงานด้วยนะคะ ชาวราศีมิถุน อ่ะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่าเจ้าชะตาในเดือนนี้เป็นยังไง โอ้โห ขาลุยค่ะมิถุน คุณกำลังลุยมากๆเลยนะคะ เป็นอัศวินถือดาบค่ะ อาจารย์มองว่าคุณน่าจะลุยเรื่องงานแน่เลยอะ อืม ชาวราศีมิถุนน่าจะมี มีคนที่แบบเพิ่งเริ่มงานใหม่หรือเปล่าคะ แล้วก็กำลังไฟแรงนะคะ หรือ เอ่อ ทำงานเดิมนะคะ แต่ว่ามีโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือมีอะไรเข้ามานะคะ แล้วขยันขันแข็งในการทำงานมากเลยนะคะ เป็นอัศวินถือดาบขึ้นมานะคะ อืม อาจารย์ขอดูเรื่องงานก่อนนะคะ งานใหม่นะคะ อืม มิถุนค่ะ <laughs> งานใหม่ของคุณเนี่ยทำกับแฟนหรือเปล่า หรือว่าในงานใหม่ที่คุณได้รับมอบหมาย หรือคุณเริ่มต้นธุรกิจของคุณเองเนี่ย คุณจะได้เจอคนที่ถูกใจอ่ะ คนโสดอ่ะนะคะ พบรักกันด้วยนะคะ อืม ทำงานไปด้วยเป็นการเริ่มต้นธุรกิจอะไรใหม่ๆ แล้วก็แบบสวีทกันไปด้วยอ่ะ โอ้ น่าอิจฉาจังเลยนะคะ ชาวราศีมิถุน เอ่อ อืม คู่ครองเป็นราชินีพระจันทร์ด้วยนะคะ คู่ของคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ แต่ มีความเร้นลับอะไรบางอย่างนะคะ หรือเป็นคนที่มีเซนส์ก็ได้นะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนนะคะ ต้องทำความเข้าใจ คู่ของคุณให้ดี แล้วก็อารมณ์ของคู่ของคุณด้วย หรือไพ่อาจจะกลับกันก็ได้เป็นตัวคุณก็ได้นะคะ ที่ในเดือนนี้อาจจะอารมณ์แบบ สวิง อารมณ์เปลี่ยนแปลงง่ายนะคะ อืม หรือเข้าใจยากไปสักหน่อย นะคะ <laughs> แต่ก็ ไม่น่าจะทำให้ เอ่อ มันเป็นผลเสียต่อความรักเท่าไหร่นะคะ อาจจะแบบมีช่วงแบบ เอ๊ะ ทำไมนิ่งๆไปอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเข้าใจยากนะคะ แต่อาจารย์เห็นนะคะ ไพ่ สามถ้วยขึ้นมานะคะ เพราะนั้น อาจารย์ก็มองว่ายังมี เขาเรียกว่า สิ่งดีๆที่มันเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ ยังมีชาวราศีมิถุนที่ส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะแบบประคองความรักนะคะ ให้ยังดีต่อกันได้นะคะ แต่อาจจะมีบางคู่ นะคะ มันขึ้นมาใน ในครอบครัว บางคู่เหมือนไม่เข้าใจกัน อาจจะแยกกันอยู่ นะคะ พอไพ่เดทมันขึ้นมาเนี่ย บางที มันไม่จากเป็นก็จากตายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังนะคะ ปัญหาสุขภาพของคนที่เจ็บป่วยอยู่ของคนในครอบครัว อืม ของคนใกล้ชิดนะคะ ของคนรักนะคะ เพื่อนสนิทหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ตรงนี้ต้องระวังเหมือนกันนะคะ หรือถ้าชาวราศีมิถุนที่แยกเตียง แยกห้องนอนกับคู่ครองนะคะ อืม อาจารย์มองว่าก็อาจจะเป็นเพราะความไม่ชอบไม่เข้าใจกันนะคะ เพราะว่าในไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่แบบ มันเป็นช่วงที่เข้าใจยากอ่ะ มันเป็นโหมดที่อาจจะแบบเราเข้าถึงเขายาก นะคะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะนะคะ แต่สำหรับคนโสดอาจารย์มองว่าน่าจะเป็นอะไรที่มันมีความลงตัวนะคะ <laughs> อ่ะ ทีนี้ ดู ในเรื่องของการงานนะคะ การงานมันมีในเรื่องของความสำเร็จ นะคะ มาตั้งแต่หนึ่งไม้เท้าก็เลยทีเดียวนะคะ มิถุนในเดือนนี้อาจารย์รู้สึกว่าโชคดีเรื่องงานนะคะ งานมาโอกาสดีๆเข้ามานะคะ แล้วก็ ต้องระวังในเรื่องของการลงทุนการใช้จ่ายเงินนะคะ อย่าคิดใหญ่ทำใหญ่มากเกินไปนะคะ บางทีอาจจะเสียเงินโดยที่ เอ่อ โดยที่ไม่จำเป็นนะนะคะ เพราะนั้นต้องระวังนะคะ ไพ่ใบนี้เตือนในเรื่องของการใช้จ่ายการลงทุนอะไรที่มันเยอะๆสูงๆนะคะ หรือค่อยๆลงทุนอะไรอย่างนี้ดีกว่านะคะ อย่าทำใหญ่มากนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีละสเต็ปทีละขั้นดีกว่านะคะ เพราะว่าความสำเร็จเนี่ยมันรออยู่อยู่แล้วนะคะ เป็นไพ่สามถ้วยขึ้นมาแถม เอ่อ ยังมีไพ่แปดไม้เท้าด้วยนะคะ ต้องเหนื่อย ต้องต่อสู้กับอุปสรรค แต่ความสำเร็จมันมีมานะคะ เอ่อ อาจารย์มองว่ามันมีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ มันจะต้องหมุนเงินจริงๆนะคะ สำหรับชาวราศีมิถุนที่อาจจะ เอ่อ เอาเงินไปลงทุนหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แต่อาจารย์มองว่ามันน่าจะผ่านไปได้นะคะ เพราะว่ามันมีไพ่นะคะที่ดีขึ้นมานะคะ อืม อุปสรรคนะคะ เป็นพระราชาไม้เท้านะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย อาจารย์มองว่าอาจจะมีอุปสรรคเข้ามา แต่ว่าคุณเนี่ยจะสามารถแก้ปัญหาได้นะคะ ในเรื่องงานเรื่องอะไรของคุณนะคะ อืม แต่ความรักสำหรับคนที่มีคู่ชาวราศีมิถุนนะคะ มันมีไพ่เวรกรรมเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีบางคู่นะคะ บางคู่ที่แบบเป็นคู่ผ่านอะ พอเป็นคู่ผ่านแล้ว แล้วเหมือนแบบหมดวาสนาต่อกันแล้วนะคะ ต้อง ต้องพูดประมาณนี้นะคะ มันหมดวาสนาต่อกันแล้วนะคะ ไม่มีใจให้กันแล้วนะคะ เราแยกกันอยู่นะคะ แล้วอาจจะไม่ใช่แค่แยกกันอยู่ อาจจะหย่ากันเลยก็ได้นะคะ บางคู่นะคะ สำหรับชาวราศีมิถุนนะคะ เดี๋ยวถ้าไงดวงความรักนะคะ อาจารย์จะดูให้อีกทีนึงนะคะ แยกคลิปไปนะคะ ทางแก้มีไหม ทางแก้เป็นไพ่พระ <laughs> พระสังฆราชนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องใช้ศีลนะคะ ต้องใจเย็นนะคะ ใช้ธรรมะนะคะ ใช้เหตุผลพูดคุยซึ่งกันและกันนะคะ ก็น่าจะแก้ปัญหากันไปได้นะคะ อืม แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะ ไพ่มันกลับมาในแง่ของ The World นะคะ เพราะนั้นในช่วงปลายเดือนเนี่ย อาจจะมีบางคู่ที่เหมือนกับเหมือนจะเลิกลาไปแล้วนะคะ หันกลับมาจับมือกันนะ มันมีความเข้าใจอะไรบางอย่าง พอแยกกันอยู่แล้ว เฮ้ย มันแบบ มันเหมือนขาดอะไรไปในชีวิตนะคะ กลับมาหากันดีกว่า ฉันขาดคุณไม่ได้ ฉันยอมปรับตัว เรามาพบกันครึ่งทางนะคะ เพราะว่าไพ่ The World มันเกิด มันเป็นไพ่ความสุขความสมบูรณ์ของครอบครัวนะคะ เป็นไพ่ของการเรียนรู้ เป็นไพ่ของการเข้าใจ เป็นไพ่ของการพัฒนาทางจิตวิญญาณนะคะ เพราะนั้นมันผ่านอะไรมาหลายๆอย่างแล้ว ชาวราศีมิถุนเนี่ยจะมีความเข้าใจนะคะ ในชีวิตมากยิ่งขึ้น ในการปรับตัวเข้าหากันมากยิ่งขึ้นนะคะ อืม เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าไพ่มันไม่ได้ออกมา <laughs> แย่ซะทีเดียวนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีไพ่ไพ่เดทขึ้นนะคะ มีไพ่ เอ่อ แปดดาบขึ้นนะคะ นั้นตรงนี้ชาวราศีมิถุนก็ต้องระวังดูแลในสุขภาพของคนในครอบครัวแล้วก็สุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ บางทีอาจจะเจ็บป่วยอะไรแบบปัจจุบันทันทันด่วนก็มีนะคะ ว่าไพ่เวรกรรมมันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ระวังในแง่ของอุบัติเหตุนะคะ อุบัติเหตุ เอ่อ ทางรถยนต์นะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ บางทีมันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเร็วมากนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังนะคะ การขับรถขับลาอะไรต่างๆ การเดินทางอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็เรื่องของการใช้เงินนะคะ การลงทุนหรืออะไรสักอย่าง มันต้องหมุนเงินหรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย อาจารย์มองว่าในปลายเดือนปัญหาทุกอย่างเนี่ยจะค่อยๆคลี่คลายลงนะคะ เพราะไพ่จบออกมาดีนะคะ นี่มาดูพลังสามอย่างนะคะ อืม อันนี้บอกว่าเป็น new exercise program นะคะ อาจจะเป็นเขาเรียกเป็นบทเรียนชีวิตก็ได้นะคะ เป็นบทเรียนชีวิตก็ได้ที่ชาวราศีมิถุนเนี่ยจะต้องเจอต้องฝ่าฟันกับมันนะคะ จะต้องออกแบบนะคะ ชีวิตของเรานะคะ ให้ก้าวข้ามกับปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆไปให้ได้นะคะ อืม มันเป็นช่วงนะคะที่อาจจะแบบเหมือนเรามีความอ่อนแอบ้าง เราต้องการพักฟื้นตัวเองบ้างอะไรนะคะ เพราะฉะนั้น มันเป็นช่วงชีวิตนะคะ มันเป็นจังหวะชีวิตนะคะ ถ้า เราจำเป็นต้องหยุดนะคะ ต้องพักนะคะ ก็ขอให้เราเข้าใจว่าเราพักเพื่อที่จะไปต่อนะคะ New Career นะคะ มันมีงานใหม่นะคะ อืม หรือตรงนี้ชาวราศีมิถุนนะคะ อาจจะย้ายจากงานอะไรใหม่ๆ หรือว่าคุณทำงานอะไรเกี่ยวกับครอบครัว ทำเป็นกงสี แล้วคุณออกมาทำเองก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่หนึ่งไม้เท้ามันเด่นมาก นะคะ แล้วไพ่ New Career ตรงนี้มันขึ้นมานะคะ คุณก็เลยอาจที่จะเอาเงินเก็บในส่วนของคุณเนี่ย มาทำอะไรที่เป็นธุรกิจเดี่ยวๆของคุณก็ได้ หรือว่าเป็นงานที่คุณชอบงานที่คุณรักนะคะ แล้วทำแล้วมีความสุขนะคะ อาจารย์มาว่าตรงนี้มันมีโอกาสมากๆเลยนะคะ ขอเปิดไพ่อีกนิดนึงนะคะ มาดูว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ตกลงว่าเป็นงานใหม่หรือว่ายังไงนะคะ ลองดูนิดนึงนะคะ ขอสามใบนะคะ อืม น่าจะเป็นงานใหม่จริงด้วย เป็นช่วงที่คุณอยากพักอะนะคะ เป็นช่วงที่คุณอยากพักอะ แล้วคุณก็คิดจะสานต่องานใหม่อะไรของคุณสักอย่างหนึ่งอะนะคะ เหมือนกับว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณได้คุ้นคิดนะคะว่าอนาคตของคุณเนี่ยควรจะเป็นยังไงนะคะ แล้วมองว่าการออกมาเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยตนเองนะคะ หรือการเปลี่ยนงาน บางคนอาจจะเปลี่ยนงานโยกย้ายงานนะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่ดีกับอนาคตของคุณมากกว่า นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายงาน เปลี่ยนงาน ทำงานใหม่ๆนะคะ ธุรกิจอะไรใหม่ๆ งานส่วนตัวนะคะ จะเป็นงานออนไลน์นะคะ เป็นงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ หรือเป็นงานที่เกี่ยวกับความสามารถเฉพาะตัวของคุณก็ได้นะคะ อืม บทสรุปนะคะ คุณได้ The Star นะคะ เพราะฉะนั้นพอคุณได้ The Star เนี่ย มันเป็นอะไรที่ความสำเร็จจะเกิดขึ้นนะคะ ความสุขในชีวิตจะเกิดขึ้นนะคะ การมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ จะเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนนะคะ ต้อง กล้าตัดสินใจนะคะ ในเดือนนี้มันมีโอกาสดีๆที่รอคุณอยู่ นะคะ อืม อาจจะมีการจบในเรื่องราวอะไรบางอย่าง เรื่องราวเก่าๆ ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อะไรก็ได้นะคะ อาจารย์มองว่ามันมีโอกาสที่ดีนะคะ แล้วคุณพร้อมที่จะลุยมาก <laughs> นะคะ มาถึงเป็นอัศวินถือดาบเลย คุณพร้อมจะลุยมากแล้วความสำเร็จมันก็รออยู่นะคะ เพราะนั้นมัน confirm กันนะนะคะ The World เนี่ยความสำเร็จมันรออยู่จริงๆ นะคะ เพราะนั้นใครที่เอ่อชอบที่จะลุยชอบที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจารย์เชื่อว่าคุณจะพบกับความสำเร็จนะคะ ชาวราศีมิถุนดวงดีมากๆแล้วนะคะค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวราศีมิถุนที่ <laughs> จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเกิดขึ้นนะคะ แต่ถ้าเราลุยเราตั้งใจจริงนะคะ การเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ อาจจะมีอุปสรรคอะไรบ้าง แต่มันจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีกว่า ความสำเร็จที่ดีกว่าของชาวราศีมิถุนเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ขอบคุณชาวราศีมิถุนมากๆนะคะ ที่ติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ตอนนี้ก็คนติดตามเกือบ สองพันห้าร้อย คนแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ